มาครับพี่น้องมื้อนี้แกงหน่อไม้ครับปลาทูผักมาเป็นสวนเลยบัดนี้ พี่อันนึงอ๋อปลาครับพี่น้อง ผู้ใดเคยกิน ผมบ่เคยกินเดี๋ยวลองเบิ่งครับพี่น้องมื้อนี้ตำบักหุ่งครับ ที่เด็ดของเฮาก็คือ นี่พะโล้ครับพี่น้องครับ ผมมาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ แต่ว่าเบิ่งอีหยังบุนี่เอาไปจับไปจับไปจับอยู่
หยอกหลาน
มาครับพี่น้องกินข้าวนำกันครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอ้าทั้งพี่บ่สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องปอไปสุขุสุขคนค่ะพอที่บุญจะพี่น้องกับแซบนัวคนของทิมนะคะ วันนี้หนูลินมาหาอีกแล้วนะคะ วันนี้ใส่ชุดสวยด้วยใครซื้อให้นะ
อืมคือได้พัดลมหน่อยคือ
เออพัดลมหน่อยมันห่อนจ้ะมาพี่น้องจ้ะ
เด็กน้อย
อืมเล็กน้อย
แกงหน่อไม้กับอ๋อใส่ปลาเป็นตาแซ่บป่ะพี่น้องจ้ะ
อ๋อใส่ปลา
อุ้ยเอา
ปลาขัวใส่ปลาใส่ให้โดริครับน้ำมันหลาย
มามามา
เออ
ขอหยัดอืมปั่นเนื้อคนยัง
นะครับพี่น้อง ของผมขออย่าเป็นข้าวผัดกันแล้วกัน
อืมครับ
เสียงตึมๆผมเป็นเสียงจากไสเด้อครับมื้อนี้ตลาด
นี่มีตลาดนัดน้องจ้ะ
ตลาดเช้าอ๋อนะ
ตลาดเช้า
อืม
ขออนุญาตครับกินเขาวบ่ค่อยแซ่บ
เช้า
อืม
อ๋อใส่ปลาผู้ซอยแล้วเพผู้ซอยผู้เฮ็ดพี่น้องจ้ะข้าวผัดพร้อมข้าวผัดพร้อมแม่งไหน
โอ้อันนี้ แซ่บ
ใส่แบบอีหลีป่ะ
อร่อย แซ่บอยู่
อันนี้ป่ะ
อ๋อบ่ได้ซิมเลยบ่
อันนี้
บ่นะ
รสชาติโรงแรมนะเว้ยแล้ว
โอ้
อืมไปยังหึอืมครับครับ
อืมน้ำหุ้งน้ำหุ้งไปก่อน
ทำห้องแม่น้องมูรินต่ำ
เอ้ายังทิพย์เข้าตำเราบ่บ่ฮง
เท่าเนี่ย
เอาแล้ว
หวี
ทายถอดวิชา
พิซซ่าม่านให้
เปลี่ยนสากแล้วมันบ่
จ้ะ
อืม
ได้ไปกำสากของเจ้าของแบบ
อืม
อืม
มือโปร
<laughs>
กำสากหลาย
ระวังได้บักแขวน้อยเด้อกำเด้อสาก
อืม
จะไปได้อยากอยากได้บักแถวหน่อยล่ะแล้วเปลี่ยนทายถอดวิชาให้
เปลี่ยนกะ
อืมแต่ยังว่าบ่
อืมยังว่ายังว่า
อืม
อืมครับครับ
พอโลข่อยขาดพิซซ่ามาดิ
อืม
แต่ก็ยังกินได้คือเก่า
แซ่บ
ครับ
แซ่บคือเก่าแนวหรือว่ามักกะก็มักอยู่
อืม
อยากกินแกงหน่อไม้สิล่ะ
ไม่เอา
เอากำข้าวเหนียวให้แล้วกำข้าวเหนียวให้แล้ว
อืม
อืมอืม
อืม
อืม
เอิมเอาเก้าอี้มานั่งใกล้ๆนี่
คือบ่พี่น้องอันนี้ภาพซ้อมไว้ซื่อเด้
อืม
อืม
จักหน่อยสิเอาอีหลี
มามัมมามัม
แล้วเราอีหลีสิอุ้มมันสิบ่
อันทิม บ่แล้ว
อุ้ม
อยู่พื้นพุ่น
แม่นบ่
อีกทีมหนึ่งกำลังเสร็จเตรียมของไว้จะเฮ็ดไว้จะขายเปลี่ยนกะกันเอิ้นมากินข้าวนี่ยากยากทีมงานนี่พี่น้อง
ครับ
เรื่องกินเหล้าเด้อ
เออเออบ่ต้องเอิ้นอันนั้นส่วนเองเลย
อืมกินเหล้ามันไม่แก้วส่วนตัวหรอก
อืม ก็เอิ้นตะลุง
อืม
อืม อืม
พี่น้องว่ามักแม่บ้านให้โซ่เว้า
อืม เว้าดีเว้าม่วน
อืมพูดเพราะ
ขอบคุณค่ะ
แกเป็นแบบนี้แหละค่ะ
อ่า
เราบอกออกกล่องเราก็บอกว่าสิล่ะ
แม่นครับ เพิ่นพูดเพราะเดะแต่เรานี่เพราะอะไรถึงพูด
เอาเข้าปากเป็นแบบ เรียนสิ มาชิมฝีมือตัวเองสิ
อืม
ไปไหนล่ะ
อร่อยลูกอร่อยกินเลยลูก
อืม แกงหน่อไม้ก็แซ่บอยู่
ครับ
แต่ว่า
ยำมาได้
ข้อยบ่ทันอินปานใดเพราะว่า เอ่อ ยำมันบ่ทันสะดวกนำ
อืม
มันได้เลียเลียเลีย ก็เลยบริโภคแต่ข้าวสวยก่อนครับช่วงนี้
เอาย่าเจ้าเสือ อันนี้ติดใส่
อืมอืมอืม
อืม
ติดรถ ต้องเจ้ากับติดแผ่นหนึ่งเลย เมื่อวานนี้คอยบกวน คอยก็จะไปติดในหัวแผ่นหนึ่ง
หนูเรียนหนูเรียนหนูเรียนเรียนง่ายง่ายพี่น้องจ้ะ
อ๋อคือได้กินข้าวเหนียว
มากินจ้ะ เนี่ยเอาอีกไหม
ไม่ได้กินตั้งแต่มันลุกลุกหนึ่งก็สามตีสาม
เออคอยจะลุกตีสอง
แม่มันข้านอนอยู่
คอยก็ลุกแต่ตีสอง
ลุกมาหยัง
ลุกมาเหี่ยว นอนต่อ
คอยตื่นแต่ตีสองก็นอนบ่หลับจ้ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะ เอาก็ให้ได้ตั้งท่าอยู่ ตกเลย
น่ะโต๊ะอีกแล้ว
น่าเห็นบ่จบอีกแล้วพี่น้อง
โอ้บอบอเล่นกันซิมในของพ่อ
แน่
ซิมเมือง
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่ อันหอมหัวแดงคือหอมหัวใหญ่คือบ่สุก
อ๋อบ่นวดลิ้นอยู่
ก็ดีละ
บ่เป็นหยังครับ สูตรเพิ่นก็เลยลองเบิ่งก่อนเทื่อหน้าก็สิได้บอกครับ
ขอเขาเนี่ย
เอาน่าเกลียดผัวก็มีลูกก็มีขอเขากัน
โอ้ย อืม ยังไงจ๊ะ
มาตี
วันนี้แม่ตะวันไปหยอกหนูตั้งแต่ตีห้าเหรอลูก
อืม
อืม
แม่ตะวันนอนกับหนูเหรอ
อ้าวแม่ตะวันก็คิดถึงเนา
อ๋
อื
ะ
ม
อ
มันไม่มีงานครับ
อืม
มันจะวันขึ้นถึงหนูจัง
อืมอืม
เออคิดถึงนะหนูว่าลงมาหลายวันแม่ก็เลยไปหยอกไงลูก
อื ม
ลูกก็เลยยิ้มแยะ
เออยิ้มแย้หยอกแม่ด้วย
อืม
เอามันมันได้กินอีเหมือน
เออได้กินทันตัวหยำอยู่ดิ
มันบอกถึงขอบอ่ะ
บอยำพร้อม
มาเดี๋ยวนี้ดู เอาออกก่อนอ่ะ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 
เฮ้ยอย่าฟังกัน
เอาออกมา มาออกมาเดี๋ยวนี้ อุ้ยเอาเอา
เขายำอยู่บ่มีบ่ไปยัง
ยังคืออมเราเลียบ่นี่เอาลิ้นเอา
เขายำอยู่ นี่เขายำนี่
อืมตอนหมักงาน
อืม
โอ้ยการมามีเฮ็ดหยังเออหยังคือเป็นจังซี่
ติดลิ้น
กัดลิ้น
อืม
แข็งเสียบครับ
ฉันคือแบบ
อืม
เพิ่งจะไปไหน
มันบ่ได้ค่าข้อดอกแต่ว่าอยากเอาออกอืมอมเอาเด้อสันเด้อ
มันเป็นไงเร็ว
อืม
ไม่มีงาม
เอาเขาอีกแล้วหั่นเอาเขาอีกแล้ว
อืม อร่อยไหมมาเดี๋ยววันไหน อร่อยไหมคะ อืม อืมขอนะเอามาขอเอามาขอเลย
เลี้ยงแบบวิถีชาวบ้านนะพี่น้องจ๋า
ขอ ขอ
เดี๋ยวพี่น้องไม่ด่ามาอีก
ข้างหน้าก็ไปแจกดิน
ตอนนี้ค่อยมักตอนแรกไหมเขามามักใส่ มามักใส่ข้าวคั่ว
มักคือหอยเห็ดปะ
แล้วก็อร่อยอยู่แต่ว่า
นั่น
นั่นนั่นอืมอืม
มันบ่โกง
บ่ได้ใส่ดี
มันเหนื่อยแล้วลูกมันเหนื่อยแล้วเอาออก
แม่นเดี๋ยวว่าจะบ่มีดี
อืมกินน้ำกินน้ำ
เออ
อหย่างมาคุม
อ๋อ
โอ้ยดีไหมใช่
ผมอยู่
เฮาบ่มีดีใส่อีหลี
ขอพี่อยากไม่ใช่
อืม
หนูเอาพริกอีกแล้ว ไปได้ไปสุกซับ
เพียเพีย
พี่อยากเออ
นั่น กินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
วันนี้หนูเรียนครบ
ครบแปดเดือนเย
แปดเดือน เย้
อืมแล้ววันวันเกิด
้ ว่าเดี๋ยว
เอาวันเกิดครบเดือนนะบอก
วันไหน
เมื่อนี้ได้ครบแปดเดือน
เมื่อไหร่วันเกิด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดือนกันยา
น้ำเย็นบ่หรอก
กันยาตุลาโอ้ยใกล้ๆกันเลยเหรอ
โอ้ยเขาค่าข้อสา พอแล้วไม่กินไม่กินมันเย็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 น
เออเขาเดี๋ยวมึงดอดเอาน้ำให้เขากินนะเขาเลี้ยวมึงดอดแล้ว
เพิ่งใจแล้วมันจะบอก
มักกิน
เออ
หุ้งบก
อืม
เออเออเออ
อยากรู้
เออ
สิอาย
มันเป็นเผ็ดบ่ดีแล้วนี่
อายกั้นไว้
อ่าไปละ
ห่างกันแล้วหัว
เอ้ยมันหัว เขียวคือเหลี่ยมใหญ่แหละ
มันสิอายเด้
ไม่แม่
มันคือผู้ใหญ่เนาะลิ้นเนาะ
มาพี่น้องกินข้าวมาครับแบบแกงหน่อไม้ ใส่หมอโอ้ใส่ปลาขาครับ
อืม
เออ เอาหัวจักเอิญพี่น้องตื่นแล้วเนาะ
กินทำไมน่ะ
แต่มาหันหลังให้ไปหน่อยมันบังน่ากินบ่เลย
เออหัวบังแนวกินได้ค่ะ
งั้นไปให้ยังไงกันเลยพี่
อืม อ๋อ
เออนี่นะ
คุณนั่นเนี่ย
อืมวันเย็น วันเย็น
เอาเอามาเอา
ก็ก็ยังกาแฟก็กินมาแล้ว
หืม
เราอยากเดี๋ยวเราพันได้แล้วเบียกเรา
บอก
แม่ แต่เราสิกหัวตะตังหมอ
ถ้าขอที่หลังหรอกระหว่างไม่จังไหนนางพอดี
อืม
เอาที่หลังแล้วกินเรือไรแล้วคอยเขาเล่าก็ค่อยสิได้กินถนัดนะ
อืม
เอามานั่งนี่ก็บอกกินนะ
เอาก็นั่งหันย่านพี่น้องขึ้นหอดเนาะ
อืม
อืม
อ๋อคือว่างั้น
เอา บังสั่ง เอา
พี่น้องก็คือฮอดอยุ่นนละ
เอาก็บ่ได้เขาคลิปโดนแล้วเด้อข่อยก็ได้
อืม
อืมเรา
เออ
ดึง อ้าวสิโถ่ผักอะต้นไหนต้นปลูกใหม่หมดเลย นะ
ใครเป็นผู้เก็บเนาะ
บ้านเย็นแล้วน้ำไม่ค่อยได้
หาใส่เป็นย่างเอา
เออ
เมื่อวันเย็นมันพูดลงนะ เงินยังต่างหาบาทเนาะ
ยังอ่ะ
เขาเฮีย
ไปซื้อน้ำแข็ง
เขาอยู่มือดอกเฮียมันติดนี่เห็นมั้ย
เมื่อแรงบ่ล่างหนึ่ง เนาะ
โอ้ย
นี่อีกละ
เอาเอาอย่าไปส่งรถเนาะ
มันบอกฮู้ว่าแซ่บเว้ย จะไปน้ำข่อยบ่อาย
ไปใส่
มาเอามาเอามาเอา
ตำบักหุ่งมันมันตำเองเด้เมื่อวานตำตั้งหลายครกแซ่บแซ่บ
พ่อเราลูกพ่อละ
ขายถอนพิซซ่าเนาะ
มันจะไหนมันจะไหน
โอ้
น้อง
ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องหลงปากแต่ว่าเอิ้นกันจั่งซี้ฮักกันฮักกัน
อืม มันก็เอออีหาอีฟียุ่งกันทั้งบ้าน
จ้า เอิ้นกันซื่อๆแต่ว่าที่จริงน่ะ
หาคือเก่า
โอ้ยฮักคือกัน
เอ้ย บะ
อืม
วางไหนก็พี่น้องของได้เด้ออ่านวางไหนเพราะว่าไม่อยู่ไกลปาก
เรียนจบปวสนี่ล่ะ
มันได้ยิน
จบปวสบ่ได้จบสูงคือปริญญาคือเขาล่ะ
มา
เออ
อืม
จุ่มจุ่มจุ่ม
สมองก็มีส่ำนี้ก็เลยคิดได้ส่ำนี้
นาน โอ้โห พี่น้องจ๋าตัดสินให้ได้เด้อมื้อนี้
อืม
อีตัวอันนั้นคืองามแท้
ย่าย่าเอาย่าเอาไปเอาเอาไปไป
อิหยังวะ อ๋ออิหยัง
อืม
อิหยังวะ
ข้อยกินสามคาบก็แซ่บคือเก่า
เออมา
บ่ได้กินโดนเนาะ
แซ่บเด้อจ้ะ
สรุปว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อเจ้าสิยำลาบเป็ดได้อยู่บ่
คันเฮ็ดเนี่ยกินได้เบิดล่ะครับ
อืม
นั่นเพิ่นสิฆ่าผัวอยู่
โอ้กินข้าวอร่อยจังเลย เออ
เออ เอ้าสิบ่แซ่บบ่กระโทบ่บัดนี้ กับน้ำเย็นเนี่ย
มันดูดเป็นเรื่องอย่างนี้ตัว
มันดูดเป็นเด้อดูดเป็นก็แม่มัน
มันคือแม่มันล่ะ
แม่นจะเรียนอ่ะ
เออ ว่า ตายอยู่หั่น
แม่มันบ่ถนัด
แม่มันมาหลอดหน่อย
เออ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 
เอ้ย ลูกสมัคร
ลูกสะดุ้งเลย
ย่ายไปใส่ละ
ไปตลาด
พอแล้วลูกกินเยอะละ
ย้านบ่ได้ไปนำเอาไปนำฮอดบ้านนาคาไปเอาของ
ได้กินข้าวแน่บ่ล่ะนี่
เราเราไปเอาหยัง มาซื้อผ้าไหมเนาะ
เออเพิ่นสิมาซื้อสินเพิ่นนั่นล่ะ
สิซื้อผ้าไหมให้ยายอยู่ จักพันกว่ายายสิใส่บ่
เอาสั่นพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามมื้อนี้
ลาพี่น้องก่อน
เฮา
ถึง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 บ๊ายบาย
มากินข้าวโซเมานัวหัวม่วนกันไป เบิ่งบรรยากาศการกินนำพี่น้องสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจังได้สิลาไปก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
บ๊ายบาย